ล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงรูปในโซเชียลทุกโซเชียลเลยนะของแมนยูไนเต็ด เดี๋ยวจะมีรูปขึ้นมาให้ดู ฉลอง 50 นัด กับแมนยูไนเต็ด 2 ประตู 2 แอสซิสต์ 2 ใบเหลือง เล่นไปประมาณ 39 นาทีมั้งรู้สึก คือ มันเป็นเรื่องที่ หาคำตอบไม่ได้ หลายคนถามทำไมดอนนี่ไม่ได้เล่นเลยเจ๊ทำไมดอนนี่ถึงเป็นสำรองตลอดเวลาทำไม โอเล่ก็ไม่ใช้คาริกก็ไม่ใช้มาถึงยุคลุงลังก็ไม่ใช้แต่โค้ชทั้ง3คนชมหมดเลยว่าดอนนี่ซ้อมดีมีความเป็นมืออาชีพทำได้ดีมากแต่ไม่เคยได้เล่น เจ๊บอกไม่ได้เหมือนกันว่ะ แต่เอาแบบนี้ อันนี้พูดตรงนี้ไว้ก่อนเลยเผื่อใครเข้ามาฟังทีหลังแล้วเดี๋ยวจะมาด่าฉันอีกฉันพูดดักไว้เลยว่านี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของเจ๊นะ เจ๊ว่า ดอนนี่ ฟานเดอเบคต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างที่เราไม่รู้ในที่นี้ อาจจะเป็นเรื่องของวิธีการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมหรือเปล่า ดอนนี่ภาษาอังกฤษเขาได้แต่วิธีการสื่อสารหมายถึงว่า คุณโตมาจากอะคาเดมี่ของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมขึ้นมาพร้อมมาไทส์เดลิกเฟรงกี้เดจอง อันวาเอกาซี่อับเดลฮักนูรีจัสตินไคลเวิร์ตหลายต่อหลายคนที่ขึ้นมาพร้อมกัน เขาอาจจะโตมาด้วยกันการสื่อสารอาจจะไม่จำเป็น เนึกออกไหมมองตารู้แล้วเดี๋ยวมึงเติมช่องนี้กูแทงทะลุช่องให้มึงวิ่งซ้ายกูตักไปให้ แต่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจ๊อาจจะตั้งข้อสังเกตตรงนี้ซึ่งไม่รู้ถูกป่ะนะ ดอนนี่อาจจะสื่อสารกับเพื่อนไม่รู้เรื่องหรือเปล่า อาจจะภาษากายไม่ได้ รูปเกมไม่ได้วิธีการเล่นไม่ได้หรือเปล่า 2 ดอนนี่อาจจะมีปัญหากับสตาฟโค้ชหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้พี่อู๋บอกมันไปปล่อยลมล้อรถของเอส <laughs> หรือก่อนหน้านี้หลายคนชอบแซวบอกหรือมึงไปขี้ใส่รองเท้าโอเล่วะ ก็ไม่แน่นะ อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เพราะโค้ชทุกคนบอกหมดว่าตอนนี้มีความเป็นมืออาชีพแล้วก็ซ้อมได้ดีนู่นนี่นั่น แต่ เราไม่รู้เหตุผลเลยเว้ย มันต้องมีเหตุผลสักอย่างสิวะที่ทำให้นักเตะคนหนึ่งในวัย 23 24 ปีกำลังอยู่ในช่วงที่พุ่งแรงที่สุดปี 2019 เข้าชิงบัลลงดอร์เป็น 30 คนสุดท้ายอ่ะ เฮ้ยมันไม่ธรรมดานะ นักเตะในยุโรปมีกี่พันกี่หมื่นคนนะถูกไหม แปลว่าไม่ต้องมีปัญหาอะไรสักอย่าง ซึ่งเราไม่รู้ และเราจะได้รู้ก็ต่อเมื่อดอนนี่ย้ายออกไปหรือ วันที่ดอนนี่ ตั้งตัวเป็นตัวจริงของแมนยูไนเต็ดได้ แล้ววันไหนที่มีสัมภาษณ์เขาจะพูดเอาช่วงก่อนนั้นนี้ผมไม่ได้ลงเพราะอะไร ก็ต้องรอดู ต้องรอดูแค่นั้นเอง วิเคราะห์ไปก็เนี่ยเหมือนที่เจ๊บอกอะ่ะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่รู้ไง ก่อนหน้านี้รังนิกก็บอกเอ้ยลงมาเกม FA ครับที่เจอกับแอสตันวิลล่าก่อนหน้านี้20นาทีสุดท้ายเฮ้ย เราแม่ง dominate เกมเลยเว้ยวิลล่าแม่งสู้เราไม่ได้เว้ยดอนนี่ทำได้ดี ปุ๊บภาพตัดมาเราคิดทุกคนเลย แม็กโทมิเนโดนแบน เฮ้ย ดอนนี่แม่งต้องได้ลงแล้ว เปล่าจ้านาที88จ้า เหมือนเดิมงงมาก เอาใจช่วยแหละ ในใจเจ๊ชอบนักเตะแบบนี้นักเตะที่2ปีแล้วนะไม่ได้เล่นไม่ได้ลงไม่เบยบ่นซ้อมให้ลง2นาทีกูก็เต็มที่ภาษากายมันบ่งบอกชอบ แต่ขอโอกาสให้มันสักหน่อยเถอะวะ ในเมื่อชุนใช้เฟร็ดแล้วเฟร็ดมันเป็นแบบเนี้ย แต่เฟร็ดมันได้โอกาสมาเป็นปี2ปี3ปีอะ แม็กโทมิเนตั้งแต่ขึ้นมาเนี่ยมีดีช่วงแรก แล้วก็ค่อยๆสารวันเตี้ยลงค่อยๆเสมอตัวไปเรื่อยๆ ก็ยังได้เล่นตลอด เนมันยามาติชที่บอกแก่แล้วไม่ไหวแล้วยังได้ลงเยอะกว่าดอนนี่ฟานเดอร์เบกเพราะนั้นถ้า3คนนี้แม่งไม่ได้อ่ะ มึงให้โอกาสดอนนี่สักหน่อยสิวะ เนื้อออกไหม สักนิดนึง แล้วถ้ามันไม่ดีจริงๆเราจะได้ไม่ต้องคาใจกันหรือถ้ามันไม่ดีแล้วทู่ซีให้ไม่เล่นไป5นัด10นัดเราจะได้รู้สึกว่าอ๋อเฟร็ดแม่งก็ได้รับโอกาสแบบนี้แหละ <laughs> มาติดมันก็ได้รับโอกาสอย่างเงี้ยแม็กโทเมเนมันก็ได้รับโอกาสแบบนี้ อย่างน้อยให้มันแฟร์กับดอนนี่สักหน่อย แต่เราไม่รู้นะอันนี้เราก็พูดในมุมของเราเนาะเราก็ไม่รู้ เพราะไม่ได้เป็นตัว box to box ที่เล่นรับได้แบบคล้ายๆแม็กเฟสแล้วก็ไม่ได้ลุกดีเท่าบูโน่เลยไม่รู้จะลงตรงไหนง่ายๆเลย ก็ แล้วแต่พี่สุปกรณ์มองแบบนั้นก็ว่ากันไปแต่ว่า ถ้าไม่ได้เป็น box to box ที่เล่นรับได้แบบคล้ายเฟสและแม็กทอม ถามว่าแม็กทอมกับเฟสเล่นรับดีขนาดนั้นเลยไหม อ่ะอันนี้เป็นคำถามหนึ่งเนาะ และไม่ได้ลุกดีเท่าบรูโน่ ก็ยังไม่เคยเล่นคู่กันเลยนะ ขนาดใช้ 4-2-2-2 ยังขยับกรีนวูดขยับซานโชมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกคู่บรูโน่เลยนะ อันนี้ขออนุญาตแก้ต่างแทนดอนนี่นะ อ่ะพี่ลองคิดดูนะนี่ไม่ว่ากันนะนี่เจ๊มองในมุมเจ๊นะ มันแค่น่าสงสัยครับว่าทำไมไม่ได้ลงคนอื่นเล่นแย่แค่ไหนยังได้ลงเลยนั่นน่ะสินี่แหละ นี่คือคำถามที่เจ๊อยากจะถามว่า ถ้าเราจะ ไม่ได้หมายความแบบว่าปกป้องนะถ้าเราจะมองว่า เฟร็ดกับแม็กทอมแม่งดีกว่าอย่างนั้นอย่างนั้น แต่ฟอร์มการเล่นที่เราเห็นนะมันก็ไม่ได้ดีไงนึกออกไหม แล้วทำไมดอนนี่ถึงไม่ได้รับโอกาสเนี่ยแม่งเป็นปัญหาที่เราไม่รู้เพราะแม่งเป็นปัญหาข้างใน ซึ่งอันนี้เราก็ได้แต่พูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันซึ่งเราไม่รู้แล้วแม่งถูกหรือผิดก็ไม่รู้ด้วยเนาะ และคิดว่าถ้าดอนนี่ไปอยู่ซิตี้ดิฟอร์มมันจะหรูกว่าอยู่ไหมก็ ถ้า คือขอให้เขาได้ลงเล่นก่อนนึกออกไหมให้ได้ลงเล่นต่อเนื่องเป็นตัวจริงสัก5นัดสัก10นัด นั่นน่ะเราจะได้รู้ไงว่ามึงได้ไม่ได้มึงเล่นยังไงนี่เราเห็น15นาที3นาทีทดเจ็บอย่างเงี้ย มันวิจารณ์ไม่ได้อ่ะ เนาะ ดีไม่ดียังไม่รู้ไงแต่บูโน่แม่งดีกว่าแน่ๆเท่าที่เราเห็นมาตอนเนี้ย แต่ตำแหน่งอื่นลองขยับมันไหมเพราะตอนที่มันอยู่กับแจ็คอัมสเตอร์ดัมมันก็ไม่ได้เล่นเป็น playmaker ซะทีเดียวบางเกมถอยไปยืนคู่กับลาเซโชนด้วยซ้ำ หรือบางเกมเล่น 4-3-3 ก็ยืนกองกลางคู่กับเฟรงกี้และให้ลาเซโชนเป็นตัวรับก็มีเนาะ งั้นเรื่องของฟานเดอร์เบกประมาณนี้เนาะเจ๊ก็ วิเคราะห์ไปในมุมตัวเองแต่ว่าไม่มีใครรู้ถูกผิดเลยว่ะเพราะว่า เราไม่รู้ตื้นลึกหนาบางจริงๆแต่ว่า ในมุมเจ๊ขอแค่โอกาสให้มันได้ลงเล่นติดๆกันเป็นตัวจริงอะแบบไม่ต้องเปลี่ยนออกอะ หรือ 70-80 นาทีให้มันลงเล่นไปแล้วสัก5นัดอะอย่าง5นัดเยอะไปขอ3นัดก็ได้ แล้วมาดูมันอีกทีซิว่ามันได้หรือเปล่า เนาะเพราะตอนนี้มันตัดสินไม่ได้จริงๆใครที่ตัดสินดอนนี่ ฟานเดอร์เบกตอนนี้ได้เนี่ย เจว่าก็ คือถ้าไม่เก่งจัดๆอ่านขาดๆก็ใจแคบ อันนี้ความคิดเจนะแต่ไม่ได้หมายความว่าใครผิดใครถูกนะเพราะนั้นขอโอกาสให้มันลงไปเล่นก่อนวะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะตามนี้นะตามนี้นะ